เป็นมารีนน่ะเหรอ เธอเธอจะเป็นปรปักษ์กับเขาดิทหารเรือโจรสลัดมันเข้ากันไม่ได้ไงเธอโจรสลัดไง แล้วเธอเลือกโจรสลัดไง
ไม่ใช่
อุ้ยเธอผมชมพู
เธอ
คือไปเปโรนาเปโรนาถ้าข้างบนคือรับ quest ข้างล่างคือไม่เอา เออ เดี๋ยวเขามาแนะนำแนะนำเดี๋ยวเขาแนะนำเกมก่อนเธอแนะนำเกมก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเขาแนะนำแล้วเกมต่อไปก็คือต่อยตีก็คือเธอกดหนึ่งเลขหนึ่งข้างบนนั่นแหละอันนั้นคือเธอใช้หมัดอยู่เธอกด Z ได้นะเห็นขวาล่างไหมมันจะมี skill เพิ่ม เออนั่นแหละ เออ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 นั่นแหละนั่นแหละนี่ไง เออเออเอาแล้วแฟนกูสู้แล้วไหม นั่นแหละเห็นไหม เนี่ยเวลเธอ up แล้วเธอเวลสองเลยฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะตีตี นั่นแหละครับเนี่ยเธอวนกันไหมมันจะมีในเกาะนี้มันมีทั้งหมดสองสองหลุมก็แยกกันตีอย่างนี้เลย พอเราเวลยี่สิบเราก็เปลี่ยนเกาะครับ
เวลแปด
เขาไม่แน่ใจว่ายี่สิบหรือว่าสิบไม่รู้ แต่เขาจำได้ว่าเขาเล่นถึงยี่สิบอะแล้วก็เปลี่ยนเกาะ เธอสู้มันเธอ เธอสู้มัน เธอสู้มันสู้มันนักดาบนี่ไงพุ่ง ไม่โดน อุ้ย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 เชี่ยตัวอะไรวะอ๋อคนผู้ดู คนผู้ดูเองไม่รู้แต่ตัวโคตรเท่เลยเธอมันอัปเดตมานี่คือตัวอะไรอ่ะบอกผมได้ไหมเนี่ยเธอเขามีผลให้ด้วยอ่ะเธอกินเลยมันคือผลปีศาจใช่ ผลอะไรอย่าง พนักงานเซเว่นกินผลปีศาจแล้วอ่ะคุณผู้ดูเฮ้ยเขาคนดีมากเลยอ่ะ
ตื่นเต้นกับเขาเหรอ
ใช่เขาอยากรู้เหมือนกันว่ามันคือน่าจะทราย เธอต้องใช้ลองลองใช้ skill อ๋ออ๋ออ๋อเออมันเป็นโลเกียนี่หว่าคือ มอนทั้งทั้ง map เนี้ยเธอตีตีเธอไม่เข้าแล้วนะ ถ้าเวลเธอมากกว่า bot อ่ะเออไม่รู้เหมือนกันทำไมให้เขากินเออให้เธอกินแบบโอ้คนดูละเมียงอ่ะ โอ้เอ้ย อ้าวแล้วเขาหายไปไหนแล้ววะ ถ้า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 ได้อีกผลจะดีมากเลยครับ เออเกาะต่อไปน่าจะเวลสิบกว่าเธอมันน่าจะตีเธอไม่เข้าอยู่แล้วไปเลยปะ เออแต่ว่าบอกก่อนนะคนที่กินผลปีศาจจะโดนน้ำทะเลไม่ได้นะเธอก็คือเธอถ้าเธอตกน้ำทะเลเธอจะตาย
เออ
เธอมาขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ ขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ
แล้วเขาเพิ่งรับ quest
โอ้ยตายแล้ว เขาอยู่นี่ไปขึ้นเรือกัน เราไปเมืองไปเกาะต่อไปแล้วเธอลองลงน้ำดิ
ก็ตาย
ไม่มาเธอไม่ไม่ตายทันทีอะเธอเลือดเธอจะค่อยๆลดไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเขาเขาซื้อเรือแล้วเอาเอาเรือเขาไปเนี่ยเธอกระโดดขึ้นมาบนเรือกด never mind ครับกระโดดกระโดดกระโดดขึ้นมา กระโดดได้ไหม
แต่กระโดด
ไม่แล้วเธอไปนู่นทำไม กระโดดอย่างงี้ฮึบฮึบ ขึ้นได้ปะกระโดดสองครั้งอะ ไปกว่าสองครั้งกระโดดมา เออเอาเลยจะเลยจะเลย เธอนั่งอยู่บนเรือนะเดี๋ยวเขาขับเรือ
เขาอยากลองขับบ้างจัง
อ่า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 ไปนั่งข้างบนอะแล้วก็ลองขับดู
แล้วเขาต้อง
ก็กระโดดครับ ไปนั่ง ไปนั่งฝั่งนู้นทำไม ไปเออ ไม่ใช่สิ ด้านขวาข้างบนข้างบนเออนั่นแหละเธออย่าลงน้ำนะแล้วก็ไปเลย เอ เอส ซี เหมือนเดิมเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเธอถึงถึงแล้วถึงแล้ว
เดี๋ยวเขาอันนั้นอะ
เอ้ย
เขามีใบขับขี่นะ
อ่าอ่าอ่า โอเคไปครับขี่ ขับขี่ที่ว่านี่คือขับขี่เรือหรือรถ เออสวยงามสวยงามเออ เลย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 เธอ วันนี้คงไม่ได้ลงแล้ว <laughs> ลงลง
แล้วเขาลง
ก็กระโดด เออนั่นแหละลงมาลงมา ลุ้นเหมือนกันนะ อะไร เอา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  อ๋อ เขาเขาก็นึกว่าจมลงใต้น้ำแล้วไอ้เนี้ยเนี่ยเธอรับ quest ตัวนี้ฮะ
โอ้เขาจะลงน้ำ
ไม่ไม่อันนี้ไม่ไม่ใช่น้ำทะเลครับ
I'm fast as fuck, boy.
<laughs> เธอเลิกลัก
Still fast as fuck, boy.
มาก <laughs> ไม่ไม่น้ำอันนี้ไม่เป็นอันตรายกับเธอครับ อันนี้น้ำมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่ใช่น้ำทะเลเธอมันเป็นน้ำน้ำแบบ น้ำน้ำป่าจะขอบคุณเขาดีไหมเนี่ยที่ให้ผลติดตามเธอเนี่ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เฮ้ย เมื่อกี้เมื่อกี้ลูกไฟอะไรไม่รู้เธอ เขาไปเต้นให้เขา เต้นอวยพรที่ขอบคุณ เธอ เธอทำอะไรเธอทำอะไรเธอทำอะไร คนอะไรไม่รู้ไปฟาร์มต่อดีกว่า เธอ เธอจะแย่งเขาเหรอ
อุ้ยทำไม
แล้วแล้วเธอแย่งเขา โอ้ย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 บางครั้งเน็ตมันก็ค้างอุ้ยเธอเธอเธอดูดูบนฟ้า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 เลยบนฟ้าเลยเธอเห็นไหมมังกรไงล่ะเธออุ้ยมันเท่จังวะเธอลองมองบนฟ้าสิเธอไม่เห็นจริงๆเหรอเธอไม่เธอเห็นปลอมอะ
เห็นจริงๆ
ไหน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 
เขาหายไปไหน
ฮะ
อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาลิงเขาหายไปไหน
เธอเธอสนใจลิงมากกว่ามังกรอีก <laughs> มังกรตัวต้องใหญ่ลิงตัวเท่านี้อ๋อสนใจ quest มากกว่าเฮ้ยเธออาจจะเป็นมังกรตัวนั้นก็ได้นะในอนาคตอะเธอไม่อยากเป็นมังกรเหรอ หรือมันดูไม่เป็นมังกร มาเร็วใครเร็วใครได้เนาะ เขาไป
ลิงอยู่ตรงไหนบ้างวะ
อ่าอยู่รอบๆเนี่ยนะครับ นั่นแหละ เฮ้ยเอาเขาก็นึกว่าก้อนขี้อะไร
จังไหม
ใช่เหรออ่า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 โอเคโอเคไร alright alright
เธอเขารู้จัก
ไม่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 อันนี้อันนี้เขาตีนานแล้วเออเขาได้ อ่านี่นี่ตรงนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ ก่อนนี้ เธอไปไม่ได้
เรือมา
ไม่ไม่เธอทำงี้ได้ดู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 เขานะดูเขาปุ๊บปุ๊บแล้วก็เด็ดเด็ดเด็ดงี้มางี้ได้นะ กด Q รัวๆกด Q รัวๆกด Q รัวๆกระโดดกระโดดกด
ก็
Q เออเออเออ เธอใจเย็นๆนะ มันก็แค่ลิงอะ จัดอะอูอูอะอะอะ
ทำไมอย่างนี้เขา
ลิงถือดาบ
ต้องเลเวล ต้องเลเวล
เรเวล
เขาต้องเลเวลยี่สิบก่อนถึงจะใช้ได้หรอ
อ่าใช่ครับมันจะมี mastery อยู่เห็นไหมครับเธอเวลเวลของหมัดเธอคือสิบเอ็ดถ้าเธอยี่สิบคือจะปลดล็อกอีก skill หนึ่งอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นเกม
อ๋อก็ไม่ใช่ เวล
ไม่ใช่เวลตัวครับไม่ใช่เวลตัว
เอ้าเวลเวลถ้าเป็นเวลไม่ใช่เวลตัวคือเขาได้ นะ เขายี่สิบสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ master ตรงนี้ครับตรงนี้นี่นี่ mastery ตรงนี้
แล้ว
อันนั้นคือเธอสิบแปดอยู่เห็นไหมใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่ไง
ประมาณนั้น อ๋อคือเธอตีเธอไม่เข้าแล้วเหรอ อุ้ยเธอจะเถื่อนไปนะยังไงก็ได้ฮะอุ้ยมีคนเข้ามาแล้วเธอ หวังว่าเขาจะมาซุมผลให้เรานะ <laughs> ฟุตพลีดฟุตพลีด ฟุตพลีดฟุตพลีดพี่ชัยฟุตพลีดพี่ อ้าว เข้าไปแล้วหมายถึง เลเวลน่ะอาหาร อาหารกัน อาหาร อาหารกันห้าถ้าเป็นพวกโนเกียมันจะไม่ที่อะไรคือโนเกีย ไม่ถึงโลเกียหรอ อันอันนี้คือเล่นมุกใช่ไหมอะไรอะไรคือให้ผมซื้อโทรศัพท์โนเกียหรือเปล่าอุ้ยมันมืดมากเลยพอตอนมืดแล้วเธอตัวขาวๆแบบสว่างอยู่ในที่มืดอ่ะอุ้ยเชี่ย เธอ ค่าหัว ค่าหัวเจ็ดล้านอ่ะฟุตพีทฟุตพีท ฟุตพีท ดากอนอีทเลยจ้า เธอเธอเขากินผลปีศาจด้วยเธอ
อุ้ยเราจะกินหมดปีศาจหรอ
ผลมังกรเธอเธอลองมาดูผลมังกรเขาดิเธอเธอเธอดูผลมังกรเธอ ดูนะดู อุ้ยมันตีกันได้แล้วนี่ <laughs> เรือ โอ้ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเขาไปซื้อฮาคีก่อน ใช่เหรอครับหนึ่งหมื่นนะเดี๋ยวผมไปซื้อฮาคีเลยดีกว่า เออเอาฮาคีจะได้ตีแฟนผมเขา นี่ปะอันนี้มันหมื่น
เขาฉลาดมาก
ใช่ไหมใช่ไหมโอ้โห
เธอว่าเขาครับ
เธอไม่ไม่ฟาร์มไอ้พวก
อย่าเพิ่งพูดเยอะ
<laughs>